สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 764 ค่ะ 764 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือนะคะ LINE ID แอดเป็นตัวภาษาอังกฤษอันนี้เท่านั้นแอดเบอร์ไม่ได้นะคะ ก็เริ่มเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ วันนี้รหัส 764 ค่ะ จะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายคอจีนผ่าติดกระดุมหน้าแบบขายดีนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเติมสต็อกทั้งหมด 3 สีนะคะ เคยขายสีขาว ครั้งที่แล้วขายสีขาวมามีสีขาวอยู่ตัวเดียวเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมีเพิ่มเติมมา 2 สีก็คือสีกะปิที่ต้องใส่อยู่แล้วก็สีดำล้วนดำสนิทค่ะคุณแม่คะตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายก่อนที่เราจะไปดูเนื้อผ้าแล้วก็แบบกันนะคะ เดี๋ยวขอชี้แจงรายละเอียดคร่าวๆก่อนเรื่องไซส์เนาะก็ตัวนี้ค่ะเป็นงาน free size อกเสื้อ 46 นิ้วนะคะ อกเสื้อ 46 วัดจากช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาอกเสื้อช่วงนี้ได้ 46 นิ้วนะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 44 ใส่ได้เผื่อไซส์ให้ด้วยนะ กรุณาเผื่อไซส์ด้วยนะ ถ้าพอดีพอดีเลยหรือว่าอันนี้คือมันอาจจะใส่ไม่ได้เนาะส้มเทียบมาส่วนตัวหนูนะส้มอกจริง 33 นะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ 46 ในการรีวิวเหมือนกันนะคะ เสื้อทรงนี้ก็ใส่ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้ารูปฟิตมากนะคะ เพราะอยากจะได้ความแบบภูมิฐานสุภาพเรียบร้อยเนาะใส่ตัวใหญ่ดีกว่า ตัวนิดนึงจะดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องฟิตมากเนาะ ตัวนี้ย้ำไซส์ให้ free size อกเสื้อ 46 ความยาว 23.5 นะคะ เทียบมาตราส่วนหนูสูง 160 ก็ประมาณ ครึ่งสะโพกนะคะ ครึ่งสะโพกนะคะ ก็กำลังดีกำลังสุภาพ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ยาวเกินไปก็จะดูรุ่มร่ามเนาะ มันจะดูรุ่มร่ามไป มันจะดูตัวใหญ่ไปไม่สวยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้ราคาพิเศษค่ะ คุณแม่ก็คือเป็นงานผ้าฝ้ายรูปแบบนี้สวยมากนะคะ ตัดเย็บเสร็จเรียบร้อยลายปักให้มาเยอะแน่นอลังการสวยเลยแบบนี้นะคะรุ่นนี้คือลดราคาให้จาก 850 บาทไม่ขายขายวันนี้ 800ถ้วน 800ถ้วนพอค่ะ 800ถ้วนพอนะคะ มีสต็อกให้ 3 สีนะคะ วันนี้ก็แล้วก็น่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนเมษายนด้วยก็ร่วมโปรโมชั่นนะคะลด 2 ต่อก็คือลดต่อแรกก็คือลดไปในราคาเสื้อเลยนะคะ ตัวเดียว 800 บาทถ้วนนะคะ โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบอก 50 บาท ต่อที่ 2 ค่ะ ถ้าซื้อครบ 2,000 บาทคะอะไรก็ได้ในร้านครบ 2,000 ลดไปเลย 100 ครบ 3,000 ลดไปเลย 300 ในการสั่งครั้งเดียวกันค่ะ ก็ตัวนี้นะคะอ่ะไซส์แล้วราคาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบกันนะคะเดี๋ยวดูจากตัวที่ส้มใส่ก่อนก็ได้นะคะรูปแบบจะเป็นแบบนี้ น้องจะเป็นงานคอจีนค่ะนี่น้องจะเป็นงานคอจีนนะคะ คอจีนคออกตั้งคอจีนแบบนี้แล้วก็ผ่าติดกระดุมด้านหน้านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยกระดุมก็ใช้เป็นกระดุมตัวเดียวกับตัวเนื้อผ้าตัวเสื้อเลยก็คือเนื้อผ้าฝ้ายเนาะแล้วก็มาพร้อมกับแขนกระบอกนะคะ ก็คือจะมีปลายบานเล็กน้อยค่ะ อ่ะนี่นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีปลายบานเล็กน้อยนะคะ ช่วยให้ดูแบบดูสง่าและก็ดูภูมิฐานยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ความยาวแขนอยู่ที่จริงๆอ่ะคือมันจะประมาณเลยข้อศอกมานิดนึงค่ะหรือใครจะบอกว่าเป็นครึ่งท่อนแขนด้านล่างก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ถึง4ส่วนนะคะ มันจะประมาณครึ่งท่อนแขนล่างอะค่ะ ก็คือคลุมข้อศอกลงมานิดนึงค่ะ เหมาะกับแบบเสื้อแล้วก็เหมาะกับสไตล์ผ้าเหมาะกับรูปแบบค่ะ มันจะอยากได้ความที่แบบดูเป็นทางการนิดนึงแล้วก็ดูภูมิฐานก็รูปแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณสะโพกคือผ่านด้านข้างให้ด้วยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าและก็มีกระเป๋าให้นะคะ กระเป๋าใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะ นี่กระเป๋าอยู่ด้านซ้ายมือนะ ด้านล่างซ้ายมือค่ะ ใช้งานได้จริง อันนี้คือใส่ของได้จริงทุกอย่างเลย ก็โทรศัพท์อาจจะเป็นอะไรที่ระวังนิดนึงบางทีแบบมันใหญ่เกินกระเป๋าแล้วก็อาจจะร่วงเนาะ อันนี้ก็ยาดมเงินกุญแจใส่ได้แน่นอนนะคะ มาตรงนี้นะคะก็คือใส่ของได้ใช้งานได้จริงเนาะนอกจากจะสวยแล้วยังใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็มีลายปักนะคะ เป็นคล้ายๆกับลายเถาดอกไม้เนาะในส่วนของบริเวณหน้าอกนะคะ ให้มาเต็มๆทั้งหน้าอกเลยแบบนี้นะคะอันนี้คือด้านหน้าค่ะ สุภาพเรียบร้อยสวยงามตรงลายปัก แล้วก็ด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้ผ่าติดกระดุมด้านหน้าถูกใจหลายคนแน่นอนค่ะ แบบสุภาพเรียบร้อยคุณแม่ใส่ทำงานได้ ใส่ในโอกาสที่เป็นแบบจริงจังทางการอะไรได้หมดเลยนะคะ ในราคาเพียง 800 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวส้มให้ดูในไม้ด้วยนะคะรูปแบบนะคะ เนื้อผ้าอย่างที่บอกไปงานตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะเนื้อผ้าฝ้ายเนาะใครที่ชอบเนื้อผ้าที่แบบว่ามีความแน่นประมาณนึงไม่ชอบแบบงานผ้าบางๆเบาๆนะคะ ชอบใส่เนื้อผ้าแน่นๆ รุ่นนี้เลยตัวนี้เลยค่ะ ดูแบบแม้กระทั่งอยู่ในไม้ยังดูสง่าภูมิฐานเลยตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเนาะงานคอจีนนะคะ หรือคออกตั้งนะคะผ่าติดกระดุมหน้าค่ะ ใช้ผ้าตัวเดียวกับตัวเสื้อมาทำปั๊มเป็นกระดุมนะคะ แล้วก็ลายปักลายเถาดอกไม้ที่เลื้อยลงมาจากบ่านะคะ ก็จะได้เป็นลายนี้นะคะ เหมือนกันเลยสีดำก็มีลายปักนะคะ เพียงแต่ว่าสีดำเขาจะใช้เป็นด้ายดำนี่ค่ะสีดำมีลายปักเหมือนกันเห็นไหมคะแต่ว่าใช้เป็นด้ายดำไหมดำในการปักให้นะคะลายปักลายเดียวกันเลย ตัวนี้คือสุภาพเรียบร้อยใส่ไปงานขาวดำได้นะคะนี่นะคะดำสนิทเลยอันนี้คือทรงได้ด้วยทรงสุภาพเลยนะคะอันนี้ด้านหลังเนาะอันนี้คืองานด้านหลังนะคะ อันนี้งานผ้าฝ้ายเนาะด้านหลังนะคะ ถ้าใครได้นี่งานคอแบบคอตั้งคอจีนคอแบบสุภาพเลยนะคะ แล้วก็กระดุมก็ดำเลย แล้วก็ลายปักสีดำก็มีนะคะ แบบรูปแบบคือแบบ สวยเลยนะคะตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากได้สีดำเนาะก็เก็บรุ่นนี้ได้นะคะ ราคาลดไว้แค่800เนาะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนสีดำให้ดูนะคะอันนี้ให้ดูลายชัดๆก่อนสีขาวจะเห็นลายชัดนิดนึงเพราะว่าพื้นขาวๆสว่างอะเนาะลายปักมันก็จะเด่นเด้งขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้นะคะอันนี้นะคะในไม้อันนี้สีขาวค่ะ มีแค่3สีนะสีที่ส้มใส่อยู่จะเป็นสีกะปิค่ะ สีส้มใส่เปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีกะปิค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีกะปินะ ลายปักลายเดียวกันเลยสีเดียวลายเดียวกันเลยค่ะลายเดียวกันเลยสีเดียวกันด้วยแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสีกะปิเนาะมันก็จะมีความแบบนี้นัวนัวนุดนุดนิดนึงค่ะสีกะปิสีชมพูอมน้ำตาลสีน้ำตาลผสมชมพูประมาณนั้นนะคะสีกะปิค่ะเดี๋ยวส้มยืนให้ดูสีนะเดี๋ยวให้ดูลายปักค่ะ อันนี้ให้ดูลายปักนะคะ สีกะปิค่ะใครเก็บขาวไปแล้วแล้วก็ไม่ได้อยากได้ดำนะคะส้มว่าสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบว่าดูสว่างสว่างได้มันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะคะแล้วก็นี่ก็สุภาพเรียบร้อยด้วยมีสีสันขึ้นมานิดนึงนะคะสีนี้คือเหมาะกับแบบนั่นเองบางทีสีฉูดฉาดก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับรูปแบบเสื้อทรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้ติดมาให้นะคะรอบนี้ติดมาแค่ขาวดำแล้วก็กะปิค่ะถ้าใครสนใจคุณแม่สั่งรหัส764แล้วตามด้วยสีกะปิค่ะ800 บาทจากราคาเต็ม850นะคะ89แล้วรอบที่แล้วอ่ะจำได้ว่าขาย85เพราะว่ามันมีสีขาวสีเดียวรอบนี้ก็คือลดลงมาคนนั้นให้อีกนะคะเป็นโค้งสุดท้ายของเมษาแล้วคุณแม่ค่ะก็ราคาเท่านี้นะคะร่วมโปรโมชั่น2ต่อด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะคุณแม่ค่ะจะเป็นรหัส764ค่ะ764นะคะสีขาว off-white ค่ะสีขาว off-white งานตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะไม่บางแล้วก็ไม่มีซับในนะคะไม่มีซับในนี่นะคะเดี๋ยวส้มหันให้ดูด้านหลังนะคะนี่นะคะไม่ได้บางนะตัวนี้ไม่มีซับในค่ะ ตัวนี้นะคะลายปักสีขาวเนี่ยก็ค่อนข้างจะเด่นชัดนิดนึงแล้วคือเห็นลายแบบอรังอรังเลยนะคะลายตัวนี้ส้มว่าเก๋เลยทีเดียวนะคะมันจะแบบเหมือนเลื้อยๆมาจากตรงช่วงบ่าเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะด้านล่างมีกระเป๋าให้นะคะด้านซ้ายมือนะคะถ้าใครสนใจตัวนี้สั่งสีขาว off-white ค่ะสีขายดีเพราะว่าส้มว่าลายปักสีที่เขาให้อะค่ะลายปักสีกับสีขาวมันเป็นที่แบบส่งกันดีนะคะก็รุ่นนี้ค่ะสีขาวขายดีนะคะ นี่เลยนะคะรอบนี้ราคา800 บาทถ้วน800 บาทถ้วนโอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทค่ะก็ร่วมโปรโมชั่นเดือนเมษาด้วยนะ ดำค่ะสีสุดท้ายแล้วนะคะของรหัส764นะคะซึ่งว่าทรงมันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะเลยอยากไม่ติดไมค์ให้คุณแม่ดูทรงเนาะนี่เลย คอนะคะสุภาพเรียบร้อยเนาะตัวนี้จะเป็นงานคอจีนนะคะคอโอกตั้งหรือคอจีนแล้วก็ผ่าติดกระดุมด้านหน้านะคะเวลาเราเห็นตัวต่อตัวกันอ่ะมันจะเห็นรอยปักด้วยนะคะมันจะเห็นลายปักไม่ใช่รอยปักมันเป็นลายค่ะเป็นลายแบบตั้งใจเลยเป็นลายปักค่ะคุณแม่ลายเดียวกันเลยแต่ว่าเราใช้ด้ายดำในการปักเนาะมันนี่ค่ะนี่นะเวลาดูไกลๆเนาะอาจจะไม่ได้เห็นปักชัดเจนนะแต่ว่านี่ทรงเขาค่อนข้างสวยนะคะผ้า firm อยู่ทรงสวยตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายถ้าใครชอบงานที่ผ้าค่อนข้างแน่นนิดนึงนะอยากได้ผ้าแบบ firm อยู่ทรงสวยไม่ได้ชอบผ้าพลิ้วผ้าบางผ้าเบานะก็แล้วแต่โอกาสในการใส่ค่ะรุ่นนี้คือเหมาะเลยทีเดียวนะคะกับโอกาสงานที่ค่อนข้างจริงจังค่ะ สุภาพเรียบร้อยแน่นอนนะคะ ทั้ง 3 สีเลยค่ะ ใส่ไปทำงานเนาะสีขาวกับสีกะปิใส่ไปทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่าสีกะปิมันไม่ได้แบบฉูดฉาดเกินไปซึ่งว่าเหมาะเลยทีเดียวกับการใส่ไปทำงานได้ลุคที่ดูภูมิฐานและดูดีค่ะ สีขาวเนาะลายปักชัดโดดเด่นนะคะ สีสดใสต้องสีขาวเลยหรือว่าถ้าใครอยากได้งานสีดำก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในราคาเพียง 800 บาทเท่านั้นได้งานผ้าฝ้ายตัดเย็บเสร็จเรียบร้อยสวยงามตามนี้แล้วก็ได้ลายปักให้ด้วยค่ะก็ถ้าสนใจคุณแม่สั่งรหัส 764 และตามด้วยสีที่ต้องการในช่องทาง LINE ID นะคะ อันนี้หรือว่าเบอร์โทรได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ